Gemini AI สมการเส้นตรง 3x ลบ 2y ลบ4เท่ากับ 0 และ 5x บวก 3y ลบ13เท่ากับ 0 ตัดกันที่จตุภาคใดคะ
วิเคราะห์เสร็จแล้ว เราจะหาจุดตัดของสมการทั้งสองเพื่อระบุว่าจุดตัดอยู่ในจตุภาคใดขั้นตอนที่ 1 แก้ระบบสมการเพื่อหาจุดตัดขั้นตอนที่ 2 ระบุจตุภาคของจุดตัดขอผมใช้ Python เพื่อเป็นตัวอย่างให้นานาดูนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่นานาต้องการ MATLAB มีไหมคะ
แน่นอนครับนี่คือโค้ด MATLAB ที่แก้ปัญหาเดียวกัน